เพราะนั้นสถานการณ์มันจะจบออกมาในรูปไหนคะจะเป็นม็อบหรือว่าจะยุบสภาหรือว่า จะลาออก
คือเอานี้ หนึ่งถ้าองค์กรตามรัฐธรรมนูญ
อืม อืม
ทุกเรื่องที่ร้องอยู่ในเวลานี้
อืม
นะครับวินิจฉัยให้คุณวิ่งพ้นเนี่ย
อืม
อันนี้ก็กระดานนี้ก็จบก่อน
อืม
สองเวลามันเนิ่น
อืม
จนกระทั่งเขามาทำบ่อน
อืม
เขามาขายเรื่องแผ่นดิน
อืม
ลามเรื่องแลนติดเจรจาเกิดกระทบว่าเสียดินแดนหรือว่าไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตพิสูจน์ชัดว่า
อืม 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 ค่ะ อืม
อย่างน้อยมีสองบริษัทที่เป็นเข้าข่ายผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ย
อืม อืม
นะครับและถ้าถ้ามีการพิสูจน์ชัด
อืม
ผมว่าเนี่ยนะครับอันนี้ท้องถนนเนี่ยมาหยุดยั้งการกระทำนะ
อืมแสดงว่าเรายังจะได้เห็นม็อบเหรอคะ
คือคือถ้าองค์กรตามรัฐธรรมนูญลงมือก่อน
เออ
ก่อนที่จะมีปัญหาเรื่องนโยบาย
อืม อืม
ก็ไม่ต้องเกิด
อืม
ม็อบก็ไม่เกิด
เรายังจะได้เห็นเหรอคะ
คือหมายความว่าผมยังเชื่อว่าองค์กรตามรัฐธรรมนูญเขาจะเดินเวลาเร็วนะ
อืมอืม
เพราะว่านี่นะครับม็อบเนี่ย
อืม
มาดูวันที่มันยังไม่มีเหตุ
อืม
มันไม่เห็นอนาคตทั้งม็อบหรอก
อืม
ตั้งแต่สิบสี่ตุลาเนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่พฤษภาธมิฬ
อืมอืมอืม
และสงครามสีเสือมันมันมัน
อืม
มันต้องมีมีมันต้องมีเหตุ
มีเหตุ
ถ้าไม่มีเหตุมันก็มองวันนี้ก็จุดไม่ติดกันทั้งนั้น
อืมอืม อืม
เหมือนตอนคุณสุเทพเอาถ้าไม่มีเรื่องสุดซอยก็ไม่ก็มันจะมีได้ไง
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
พฤษภาธมิฬถ้าไม่มีเสียสัตย์เพื่อชาติจะมีได้ยังไง
เออ อืม
นะครับสิบสี่ตุลาถ้าไม่มีล่าสัตว์ทุ่งใหญ่นเรศวรมันจะมีได้ไง
อืม อืม และคุณจตุพรเองจะนำม็อบไหมคะ
คือผมเองก็เห็นว่าถ้าถ้าวันหนึ่งมีเรื่องบ่อนเรื่องการขายแผ่นดิน
มาคนมาคนเนี้ย เอออืม
เรื่องเสียดินแดน
อืม
ทำลายระบบเงินตรา
อืม อืม
นะครับแล้วก็ผลประโยชน์ซ้อนทับ
อืม
อย่างไรผมก็ต้อง ต้องลงไปหยุดยั้งการกระทำ
อืม
แต่ว่าการจะอยู่หรือไปของตัวนายกรัฐมนตรีนะม็อบไปไล่ยากที่สุด
อืม อืม อืม
แต่ว่าการจะอยู่หรือไปเขาอยู่ภายใต้องค์กรตามรัฐธรรมนูญ
อืม ค่ะ
แต่ประชาชนมีหน้าที่ในการปกป้องชาติปกป้องแผ่นดินก็คือหมายความว่า
อืม อืม
เราต้องไปขวางไม่มีการขายชาติเก้าสิบเก้าปีทำลายระบบเงินตราหรือเสียดินแดนหรือทำบ่อนทำลายเนี่ยนะครับทำลายประเทศด้วยอบายมุขและมันจะลามไปถึงนะครับจะหนักยิ่งกว่ายาบ้าเลย
อืม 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 อ่า อืม อืม อืมไม่คือคุณจตุพรเนี่ยออกมาประกาศว่าอาจจะนำม็อบแล้วด้วยเหตุผลอ่ะปัจจัยว่ากันไปแต่ว่ามันก็โหพอเหมาะพอดีกับคุณสนธิลิ้มทองกุลที่ออกมาประกาศนำม็อบเหมือนกันเพราะนั้นเป็นไปได้ไหมคะที่สองม็อบเนี้ยจะมารวมกัน
คือมันมันยังเร็วเกินไป
อืม
คือคุณสนธิเนี่ยนะครับเขาก็มีวิธีการคิดของเขา
อืมค่ะ
เขาก็นั่งจัดรายการทั้งในห้องส่งและข้างนอก
เออ เออ
นะครับนี่จัดหอประชุมเล็กมาสามครั้งคนเต็มทุกครั้งนะ
อืม
แล้วก็กำลังจะไปหอประชุมใหญ่
คุณจตุพรก็จัดรายการเหมือนกันไง
ผมกับทางทางทนายนกเขา
เออ
นะครับก็เราก็ ทำความเข้าใจให้ประชาชนมีพื้นตามลำดับ
อืม อืม
แต่ก็พูดชัดก็คือหมายความว่าถ้าทุกอย่างเป็นไปตามองค์กรรัฐธรรมนูญเรื่องการไล่รัฐบาลนะครับมัน
อืม อืม อืม
มันม็อบไล่ไม่ไปหรอก
อืม
แต่ว่าสามารถหยุดยั้งการกระทำ
อืม
ในนโยบายรัฐในเกี่ยวข้องกับการขายชาติขายแผ่นดินทำลาย
อืม ค่ะ
ชาติได้
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าถึงจุดนั้นเนี่ย
อืม
นะครับอย่าไปมองวันนี้เราต้องมองเห็นถึงวันขายชาติวันทำลายชาติ
อืมอืม
วันนั้นเราจะวัดใจของคนไทยส่วนปลายทางนั้นนะครับ
อืม
นะครับจะไปบรรจบกันอย่างไร
อืม
นะครับวันนั้นก็เป็นเรื่องมันมันค่ำ
อืม
สงครามสีเสื้อมานานแล้วการได้รัฐบาลแบบนี้
อืม ค่ะ
มันเป็นเรื่องว่า
อืม
ไอ้ทีมชาติไทยในการปกป้องชาติปกป้องแผ่นดิน
อืม อืม
มีใครบ้าง นะครับถ้าถ้าใช่ก็ออกกันมา
อืม
โดยไม่ต้องว่าเราจะต้องอดีตเราเป็นใครแต่ว่าปัจจุบันอนาคต
ค่ะ อืม
เราต้องรักษาแผ่นดินเอาไว้
ถ้าให้มองว่ารัฐบาลชุดนี้จะอยู่ได้เอา ถึงปีไหม
ผมว่าไม่ถึงแล้ว
อืม
เพราะว่าเนี่ยนะครับให้ดูเดือนหน้า
อืม
ว่าคุณทักษิณเนี่ยมีอันเป็นไป แล้วอย่าง
เรื่อง
เรื่องชั้นสิบสี่เนี่ย
เอออืม
อ้าว แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับที่ผมเผื่อคุณอุ๊งอิ๊งไว้ตรุษจีนนี่ก็คือเผื่อ
อืม อืม
อาจจะ after shock ต่อๆกันเลย
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นไม่เชื่อว่าคนเหล่านี้จะจะอยู่ได้นาน
รอด อืม
นะ ทุกอย่างนั้นเนี่ยคือผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแผ่นดินเนี่ย
อืม อืม
คงจะไม่รอวันให้เขาไปนะครับเรื่องการขายแผ่นดิน
อืม อืม
หรือการไปทำบ่อนในลักษณะการทำลายชาติหรือโครงการอื่นๆได้
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอย่างไรก็ตาม
อืม
นะครับไม่ว่าจะโดยมิติทางการเมือง
อืม อืม
เรื่องความรู้ความสามารถและสิ่งที่จะกระทำนั้น
อืม
นะครับเธอเดินไปไม่ถึงอยู่แล้ว
อืมอืม
นะครับยังไงก็น้อยกว่าเศรษฐาทวีสิน
ค่ะ
ต่อให้อยากสักเพียงไหน
อืม
แต่มันสวนกับสัจธรรมความเป็นจริงไม่ได้
อืม